เท่าไหร่วะ โอ้200โอ้200สวัสดีครับผมจ่าซอยครับ กับมื้อนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกแบบว่า อยากลองเล่นการพนันนะครับ กับมื้อนี้เข้าเรื่องกันเลยนะครับ มื้อนี้ผมสิมาทดลองปั่นสล็อตนะครับ ก็ลองนะครับ คือมันอยากมีความอยากลองอยากเล่นเบิ่งนะครับผม โดยที่ผมมีเงินทุนอยู่300 บาทนะครับ
300 บาท
นะครับ บ่หลาย300พอหรือการทดลองนะครับ ว่ามันสิได้หรือบ่ได้นะครับ ผมจะบ่แนะนำนะครับ จะบ่บอก แต่จะมาเล่นให้เบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ได้นะครับ เนาะ ถ้าพร้อมแล้ว ขอตัวไป เติมเงินสมัครแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวมาเจอกัน Let's go โอเคนะครับผมก็ได้ไปเติมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม300 บาทนะครับ มา เข้าเล่นกันเลยนะครับผมจะบอกซื้อเว็บจะบอกนะครับ ผมจะเซ็นเซอร์ไว้นะครับผม สล็อตที่ผมจะไปปั่นนะครับผมมันจะเป็นสล็อตผลไม้นะครับ เกมละ5 บาท ตาละ5 บาทนะครับ นะ ผมก็บ่รู้ว่า จะได้หรือจะเสียนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองพร้อมๆกันนะครับผม นี่แหละครับผมเกมนี้นะครับ ลุ้นว่ะตาแรกเข้าใจไปเลย10 บาท ตื่นเต้นว่ะ มา อู้ สมมันไปเลี่ยงกันอยู่ข้างหลังอ่ะอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง สัก5 ตานะครับ10 บาทเดี๋ยวเราค่อยลดเงินลง4เฮ้ย5แตกเลยดิ ลดตังค์ลงครับผม ตาละ5 บาทก็พอนะครับผมทุนเรา300นะบอกไว้ก่อน ยาวไปลูกพ่อ <laughs> เสียวจะได้เสียตังค์ครับ โอ้ย 3 อันได้20 บาท มันก็ได้2แถวเป็น40นะครับ 101แตก40อ่ะ ต่อ มันจะไม่มาเข้ามาให้เลยหรือวะอุ้ย เซอรี่สีลูก เซอรี่สีลูก50 บาทนะครับผม สีลูก50 บาท เฮ้ยได้มา280และขาดทุนอยู่20 บาทต่อ องุ่นมาดีครับ อู้ได้7ได้7นี่ถ้าออก5คือได้ 5,000 4คือ 1,000 3คือ100ต่ออู้ส้มเรียงเยอะแยะเลยอ่ะ สมเรียงกันแบบเยอะว่ะ อู้ มา2นี่คือไม่ได้นะครับต้องเป็นเซอรี่ อย่างอื่นต้องเรียง3ไปดิเว้ย อุ้ยส้มอู้20 บาท นี่ใน7ถ้ามันมาอยู่ข้างบนนี่นะมึงเนาะ100 บาทหมังนี่ครับมันหมาน มันหมาน หาตังกินข้าวนมหรือจะไม่ได้แดกเลย ต่อ อู้ได้7ออก2ตลอดเลยเนี่ย ยาวไป อู้ดีดีได้ทุนมาทุนมาทุนมา ไม่ได้ก๊อปมานะเนี่ยนะ เล่นจริงครับ เป็นความอยากรู้อยากลองนะครับ อู้ หนักๆมาดิครับหนักๆมาอู้ได้7ได้7วิ่งเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคน มัน150แล้วนั่นเนี่ย เฮ้ย อีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเกมกัน อู้เลย7เดี๋ยวไปเปลี่ยนเกมกัน มันไม่แตกอะ ปั่นมา100 กว่าบาทมันแตกแล้ว อันนี้ โจ๊กเกอร์ มาบิดเอา5 บาทก็พอ เดี๋ยวยาวไป140 บาทเดี๋ยวยาวไป เฮ้ยได้40ทุกคนได้40อยู่ เฮ้ยวิววิววิว40 บาทได้ต่อทุน เฮ้ยไม่ได้20 บาทไป ไม่ได้20 บาท โบนัสไม่ออก อู้ หัวผู้หญิง3 อันได้100เนี่ยนั่นนะ โอ้ไม่แค่20 บาทอู้ อาจจะ20ก็ได้ไม่ออก20บ่อยๆนะเว้ย อู้ อู้ ไม่ได้40 บาทอู้ถ้าอันนี้มันลงมานี่นะ40 บาทเว้ย ทุนเรากำลังกลับมาทุนกำลังกลับมา อู้โบนัส อู้โบนัส2 อันนี้3 อันไม่ออกเลยว่า ใหญ่ๆมาน้อย เฮ้ยเฮ้ย โอ้20 บาท นึกว่า50 20 บาท20 บาท ก็ยังดีพอได้ต่อทุนหมุนอู้บอกอู้ ข้างบน4 อันเห็นไหม ได้โบนัสมันมาแทรกอ่ะทุกคนถ้า แต่โบนัสมันมา เป็นหัวที่ม่วงๆอะไรวะ ถุงมือแต่เป็นถุงมือนี่ใน220เลยนะเนี่ย มันมาขั้นมันมาขั้น อู้ออก2 อันนี้ เอ้ย บิ๊กสนะ กี่บาท50 บาท ได้มา200เหมือนเดิมเหลืออีกทุน100 บาท ไม่มาโผล่อีกอันหนึ่งวะ เฮ้ยไพ่เนี้ย5 อัน 1,000เลยนะ เฮ้ยเจ๋ง ไพ่เนี่ยไพ่นี้แตกเยอะอยู่นะ เนี่ยแต่ทำไมมันไปอยู่ตรงกลางวะ เราต้องได้กำไรนะเราถึงจะเลิกไม่ได้ คือมีสองข้อได้กับเสียถ้าไม่ได้ก็เสียถ้าเสียก็ไม่ได้นะครับ เอ้า อูนึกว่าตัวผู้หญิง หนูนึกว่าหัวโจ๊กเกอร์แต่มันเป็น โบนัสนะ เม็ดได้5 บาทนะครับได้ทุนมา ได้เหมือนหมุนฟรีครั้งหนึ่งอ่ะ โอ้ถุงมือ ได้5 บาท ต่ออู้ไพ่4 อัน200ไม่ออกมา ออกมาดีเว้ยยาวๆไป ยาวๆไป ถุงมือ3 อัน20 บาท มา ต่อ อูเพชรพลอย2 อันไม่ต้อง3อู้ เท่าไหร่วะ อู้ อู้200อู้200โอ้ เฮ้ย340กำไรเรา46 บาทนะครับตอนนี้ อุ้ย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  ต่อ เราต้องเอากำไรเราต้องเอากำไร หลักสิบเราจะไม่เรียกกำไรนะครับ แตกมาอีกดิครับ มาอีกดิครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ต่อ ถ้าอันนี้คือ200เลยนะ อู้ ไปแล้วไปแล้ว200อีถ้ามัน ไอเนี่ยแต่มันมารัดทุกคนมันทำเพราะสันมันก็ได้2 แถวเนี่ยมันก็มาหนีเพิ่มมาหนีอีก พึบพึบ ฮีภาษากับอีเรามากี่แล้วกู เลยมา500แล้วเว้ยกำไรมา200เลยเว้ย ต่อไปอีกต่อไปอีก มาดิลูกพ่อ อู้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว3 อัน3 อัน50 บาทนะครับผม แค่นี้ก็เอาทีละน้อยๆทีละน้อย พอได้ทุนมาหมุนต่อ อู้ยมันวิ่งเกินถุงมือมันวิ่งเลย อู้เซียน ไม่แล้ว50 บาทหรือเปล่า50 บาท50 บาท50 บาท โอ้550โอ้ ต่อ อู้มันไปออกข้างหลังนะทุกคน มาเรื่อยๆหน่อยลูกพ่อเรื่อยๆหน่อย แต่อันนี้ยังไม่เห็นออกเลยนะ อันนี้นะ3 อันก็ได้100 4 อันได้1,000เลยนะเนี่ย หัวโจ๊กเกอร์เนี่ย หัวโจ๊กเกอร์ไม่ออกให้เลยอ่ะ ยาวไปลูกพ่อ อู้ มาลดลงไปอีกแล้ว โอ้แค่2 อันนี้เอง มาอีกรอบหนึ่งนี่เอ้ย ใจเย็นใจเย็น คลิปนี้จะยาวๆหน่อยนะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ได้20 บาท ได้มาต่อทุนอยู่ เฮ้ย รางวัลใหญ่อีกสักครั้งหนึ่ง อู้แต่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  อู้หัวโจ๊กเกอร์3 อันไปเรียงกันทำไมข้างหลังอ่ะ โอ้โหทุกคน ปั่นหมดไป100กว่าแล้วยังไม่แตกให้อีกเลยเนี่ย มาอีกรางวัลหนึ่งครั้งสุดท้าย โอเคนะครับผมพอแค่นี้แหละ คลิปนี้มันยาวแล้วนะครับผมโอเคสรุปคือ การพนันมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผม ผมได้มา100 <laughs> หลังจากที่ปั่นไปเป็น500กำไร200แล้วก็เด้งมาเหลือ400ก็สรุปกำไร100 บาทนะครับถอนเรียบร้อย โอเคนะครับผมถ้าอยากให้มีคลิปการพนันแบบนี้นะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ถ้าไม่สมควรเล่นก็ไม่ต้องเล่นนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ